สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงานไพ่ The Solar Kingdom นี้คะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอก ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ทุกท่านด้วย ขอเพื่อนๆมีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อค่ะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนนะคะ สาธุสาธุค่ะ The Solar Kingdom ค่ะ เบื้องบนมีสิ่งที่บอก Eight of Pentacles มาเลย <laughs> Devil มากับ Full Moon มี Two of Wands ค่ะ Ten of Cups Queen of Pentacles กับ Eight of Pentacles มา มั่งคั่ง มั่งคั่ง บอกมั่งคั่ง มั่งคั่ง มี Nine of Wands พลังงานแห่งการเรียนรู้และเติบโตใต้สำรับละกัน ขยาย ขยาย ขยายสิ เกิดอะไรขึ้น ว้าย Ten of Pentacles ตื่นเต้น ตื่นเต้นอยู่คนเดียว ตื่นเต้นอยู่คนเดียว พลังบุญ พลังบวก เต็ม ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆ แล้วขอพลังบุญพลังบวก จงมีแด่เพื่อนๆในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อนะคะ พลังงานนี้เป็น random แล้วก็เป็น timeless นะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงานนี้ ก็ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์นะ ได้โปรดชี้นำทางด้วยค่ะ พลังงานนี้ดูมั่นคงค่ะเพื่อนๆ เต็มไปด้วยความมั่นคงเป็นพลังงานแห่งการสร้างสรรค์ค่ะเนาะเพราะเป็นพลังงานที่อยู่ท่ามกลางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ท่ามกลางพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ทั้งกายและใจ เรียกว่าเป็นสวนสวรรค์แห่งปัญญาอมตะธาตุอมตะธรรมแห่งความมั่นคงค่ะเพื่อนๆนะ เส้นทางนี้มันจะเป็นเส้นทางสร้างตัวตนให้หลุดพ้นจากพันธนาการ เขาแค่มาบอกว่าเพื่อนๆกำลังสร้างตัวตนให้หลุดพ้นจากพันธนาการ มันสะท้อนจังหวะชีวิตที่ที่บอกเลยว่าเบ่งบานด้วยการเรียนรู้ค่ะ ที่เพื่อนๆจะใช้สมบัติทั้งภายนอกเนาะทั้งภายในนะมีเดอะมูนมาด้วยนะคะ ใช้สมบัติทั้งภายนอกภายในให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยค่ะนะ วันนี้ในปัญญาทางโลกเนี่ยเพื่อนสร้างรากฐานสู่ความสำเร็จยังไง เพื่อนๆเห็น Ten of Pentacles ไหมคะ ที่สุดของความมั่นคงทางวัตถุเลยเนาะ คือมีรากฐานครอบครัวที่ดี มีโอกาสใหม่ๆที่หยิบยื่นเข้ามา ปัญญาทางโลกสอนให้เรากตัญญูต่อรากเหง้า สอนให้เรารู้จักรักษาโอกาสทองที่เข้ามาในชีวิต อ่า ไม่ว่าเราจะเจอสิ่งใดเราจะผ่านมันไปได้นะคะ เราอาจจะเจอเรื่องราวเยอะแยะมากมาย แต่เราจะผ่านไปได้ เรามี Nine of Wands อ่า Two of Wands มา เพื่อนๆคะ ท่านบอกว่าเขาแสดงถึงความมุ่งมั่นค่ะนะ ถึงความมุ่งมั่นและการวางแผนเพื่อขยายขอบเขต ความสามารถ พลังงานนี้บอกให้เรากล้า กล้าจะกล้าว ก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยด้วยความมั่นใจ เพื่อนๆคะ เรียนเชิญเพื่อนๆกล้าก้าวออกมาจากที่ปลอดภัยด้วยความมั่นใจเถอะค่ะ เรียกว่าอย่ากังวล เพราะว่าเพื่อนๆมีนี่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  Queen of Pentacles กับ Ten of Cups ไอ้ยะ คือเรียกว่าเป็นภาพลักษณ์ของผู้ที่จัดการชีวิตได้อย่างได้อย่างลงตัว มีทั้งความมั่นคง ภายใน มั่นคงในกระเป๋าเนาะ <laughs> มั่นคงในกระเป๋า กับความสุขที่ล้นปรี่อยู่เต็มหัวใจเลยนะ ความสำเร็จทางโลกที่สมบูรณ์แบบมากอะค่ะนะ ทางธรรมทางโลกสมบูรณ์แบบมากเลย อ่ะ เอาเราดู อ่า ถ้าวันนี้ปัญญาทางธรรม และการตื่นรู้การเยียวยา Devil Devil ค่ะ Devil Devil เขามากับ Three of Swords เมื่อกี้ที่เราถามขยายออกจาก Three of Swords แล้วเป็น Ten of Pentacles นะคะ เรียกว่า มาทำไมเหรอเขามาทำไม เขาคือบททดสอบชีวิต บททดสอบสำคัญทางธรรมค่ะ อาจจะเป็นกิเลสตัณหาความอยากได้อยากมีอยากเป็นเนาะเราก็เป็นค่ะเพื่อนๆเราเป็นนะ อยากได้อยากมีอยากเป็นเมื่อวานเราคุยธรรมะทางซูมกับคุณแม่ชีคืนก่อนคืนก่อนค่ะ พาลูกๆสามคนไปนั่งคุยซูมธรรมะกับคุณแม่ชี คุณแม่ชีเป็นเพื่อนนะ เป็นผู้บริหารอดีตผู้บริหาร เขต เขตของพูดได้ไหมเขตของโฮมโปรนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันมา แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่คุยได้ทุกเรื่อง ก็เลยพาลูกๆไปด้วยนะไปฟังธรรมกัน แล้วก็สิ่งหนึ่งคือเราก็ยอมรับในความอยากได้อยากมีอยากเป็นมีค่ะมีท่านก็บอกมีตลอดแหละครูบาอาจารย์ก็บอกมีตลอดจนสุดสายละกิเลสแค่เรารู้ว่ามันเป็นกิเลสเนาะมันคือบททดสอบสำคัญกิเลสตัณหาความยึดติดที่จองจำเราไว้อะค่ะนะมันอาจจะเป็นความเจ็บปวดจากการคาดหวังการคาดหวังก็คือกิเลสนะคาดหวังอยากให้ลูกเป็นอย่างนี้อยากให้ครอบครัวเป็นอย่างนั้นน่ะค่ะถ้าเรื่องนั้นคืออยากได้อยากมีอยากเป็นนั่นแหละนะอ่าลูกได้ เอ มาแล้วหมดเลยเหลืออีกสองตัวก็ยังอยากให้ลูกได้ เอ อีกสองตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆนี่คือเรื่องจริงนะเนี่ยเกรดเขาออกละเกรดจุฬาออกละค่ะเหลืออีกสองตัวยังไม่ออก ก็คิดว่าไม่น่าผิดพลาดค่ะนะอืมก็ตามนั้นค่ะนะเขาเขา บางคลาสเขาเข้าเรียนสองครั้งอะเราเป็นเด็กต่างจังหวัดนะ เขาขยันค่ะนะ เพราะฉะนั้นก็ก็สมควรที่จะได้รับเนาะ ตรงนี้เราบ่งบอกอะไร บ่งบอกให้สอนว่าให้เรารู้เท่าทันนะคะ ความเจ็บปวดจากการคาดหวังปัญญาธรรมเนี่ยสอนเราว่าให้เรารู้เท่าทัน สิ่งที่ผูกมัดใจเราไว้เนาะ มันจะมีอะไรมา มา มามัดใจเราไว้ก็ตามค่ะนะ คาดหวังความคาดหวังใดๆให้ให้วาง ให้วางปล่อยวางจางคลายนะคะ เนี่ยก็เราก็ฝึกปฏิบัติไปค่ะนะ เราเป็นผู้ส่งสารเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีอะไรเหนือกว่าใครทำไมใดๆทั้งสิ้นค่ะนะ ก็รู้เท่าทันสิ่งที่ผูกมัดใจเราไว้ก็ก้าวข้ามความเศร้าโศกกังวลทุกเข้า ทุกโศกกังวลไป ไปสู่ความว่างเปล่าที่แท้จริงนะคะ ก็ มี The Moon มาไง เตือนให้เราสำรวจ The Moon The Moon เตือนเตือนให้เราสำรวจความกลัว เตือนให้เราสำเร็จสำรวจกิเลสตัณหา สิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในจิตเรา จิตใต้สำนึก จิตสำนึก เผชิญหน้ากับเงามืดในใจด้วยสติจะนำไปสู่ความสว่างที่ยั่งยืน ครูบาอาจารย์บอกว่ามันเกิดขึ้น หมดอะค่ะ ทุกๆสรรพชีวิตแค่เรารู้มีสติระลึกรู้ค่ะ รู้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 ซื่อๆอะค่ะ อย่างครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นหลวงปู่ชาท่านบอกรู้ซื่อๆนะคะ อย่างนั้นล่ะค่ะนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ไปกดข่มผลักไสโอ้ยกิเลสเราไม่มีกิเลสแล้วคลีนขนาดนั้นไม่มันขนาดผ้าเหลืองผ้าขาวอะไรใดๆก็ตามก็มีหมดอะค่ะนะคะ แต่ว่าท่านรู้ซื่อๆแล้วก็ปล่อยวางได้ไวนะคะ แล้วก็สิ่งที่เกิดนั้นฉับพลันทันใด เพราะนั้นความรู้เนื้อรู้ตัวรู้สึกตัวทั่วพร้อมกับ present moment กับปัจจุบันขณะนี่แหละค่ะนะก็จะทำให้เพื่อนๆ หลุดพ้นซึ่งความทุกข์เจอวิมุตติในที่สุดซึ่งเจอวิมุตติตอนไหนอันนั้นก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครเจอใครไม่เจอเจอตอนไหนไม่รู้แต่ถ้าคิดว่าเราเจออันนั้นไม่ใช่ของจริงค่ะนะ ผลไม้จะสุกงอมเขาจะหล่นจากต้นเองค่ะนะก็เขารู้เราค่ะไม่ใช่เรารู้นะคะก็วันนี้ค่ะความงดงามของจิตใจความมั่งคั่งที่แท้จริงนะคะไม่ใช่เพียงทรัพย์สินค่ะแต่คือใจที่รู้จักพอและรู้จักแบ่งปันค่ะขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่ร่วมเดินทางผ่านพลังงานคลิปในทุกๆคลิปค่ะก็ส่วนแห่งปัญญานี้ขอจะคุ้มครองเราและเพื่อนๆนะคะขอเบื้องบนอำนวยอวยพรให้ทุกท่านพบเจอแต่ความโชคดีขอให้ทรัพย์ทางโลกหนุนนำทรัพย์ทางธรรมประคองใจค่ะบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพังเพื่อนๆถึงซึ่งอาริยทรัพย์ทั้งทางโลกและทางธรรมร้อยพันเท่าหมื่นแสนล้านทวีนะคะสาธุสาธุบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะดีใจนะคะได้เจอกัลยาณมิตรช่องสวัสดีค่ะแล้วเจอกันค่ะ